นิชาณัฐนิชา เปิดบทเรียนจากมรสุมความรักขุดทุกสติที่มีเพื่อข้ามผ่านสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดคือการรักตัวเอง ยกให้เป็นผู้หญิงที่เก่งและสตรองสุดๆสำหรับนางเอกสาวนิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวนิช หลังจากที่เพิ่งฝ่าฟันประเด็นข่าวหนักๆเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของเจ้าตัวที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งนางเอกสาวเองก็ได้ฝ่าดราม่า และได้ออกมาประกาศโสดแบบเต็มตัวล่าสุดนิชาได้ออกมาเปิดใจถึงบทเรียนชีวิตจากมรสุมความรักผ่านรายการ Be Myself จากนิตยสารแพรวพร้อมเผยถึงมุมมองชีวิตที่เปลี่ยนไปของเจ้าตัวว่า ที่ผ่านมานิชาเพิ่งผ่านข่าวหนักๆ เรื่องความรักรูปถ่ายใบไหนที่แสดงถึงความเป็นนิชามากที่สุด และมีแคปชั่นว่าอะไร แคปชั่นวิ่งขึ้นเขาไปจำศีลกับธรรมชาติ ต้องอธิบายว่าพอมันเกิดเรื่องทุกอย่างขึ้นโอเคมันมีอารมณ์ และความรู้สึกต่างๆ แต่พอเรามีสติ และรู้ตัวแล้วถ้าให้พูดเป็นภาพคือเหมือนเราวิ่งขึ้นไปบนภูเขาสูงๆ และเมื่อมองกลับมาก็จะเห็นชีวิตทุกอย่างในมุมที่กว้างขึ้นคือเหมือนตอนที่หนูอยู่ข้างล่างภูเขาหนูอาจจะมองอะไรไม่ค่อยออกก็เลยเลือกที่จะพาตัวเองเดินขึ้นไป และมองกลับลงมาทำให้เห็นภาพใหญ่ภาพรวมของชีวิตก็เลยเป็นคำว่าวิ่งขึ้นเขาไปจำศีลกับธรรมชาติ และพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่จะได้อยู่กับตัวเอง กว่าที่จะดันตัวเองขึ้นไปบนภูเขา และมองเห็นภาพรวมมันง่ายหรือมันยากยังไงบ้าง ก็ยาก แต่ตอนนั้นเหมือนหนูขุดสติทุกอย่างที่มีขึ้นมา เพราะอยากจะใช้สติผ่านเรื่องนี้ ก็เลยไม่อยากใช้อารมณ์ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเลยเลือกที่จะมองภาพกว้างๆมากกว่า เหตุการณ์นี้ทำให้นิชาได้เรียนรู้อะไรบ้าง เหตุการณ์นี้ทำให้หนูเรียนรู้การอยู่กับปัจจุบันจริงๆคืออะไร และสอนให้รู้ว่าไม่ว่าเสียงคนข้างนอกจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเราใจของเราความต้องการของเราในวันที่เรื่องมันเกิดขึ้นชีวิต จะเจอคอมเมนต์ของผู้คน แต่หนูอยากเลือกเดินไปด้วยการตัดสินใจของตัวเอง และไม่เสียใจทีหลังหนูไม่อยากเอาคำพูดของคนอื่นมาตัดสินใจและวันหนึ่ง หนูอาจจะเสียใจทีหลัง หนูพยายามเพิ่มเสียงวอลลุ่มเพื่อฟังหัวใจตัวเอง และเบาเสียงของคนรอบข้าง เพื่อที่เราจะผ่านเหตุการณ์ไปด้วยขาของเราด้วยตัวตนของเราจริงๆ ไม่ได้ตัดสินใจอยู่บนความคิดเห็นของคนอื่น เรารับฟังความคิดเห็นของทุกคน แต่สุดท้ายแล้ว เราจะตัดสินใจอะไรสักอย่างมันต้องมาจากเราจริงๆ มุมมองชีวิตเปลี่ยนไปบ้างไหม ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาหนูไม่ได้มองว่ามันทำให้เราไปไหนต่อไม่ได้บางครั้งทำถูกบ้างผิดบ้างเกิดเรื่องที่กระทบใจบ้างมันเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิตเราไม่ได้มีแค่นั้น เรายังมีงานมีความรักดีๆแยะไปหมดชีวิตมันกว้างกว่านั้น ในตอนนี้คิดว่าอะไรคือนิยามความรักในแบบฉบับของนิชา หนูว่าสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดคือการรักตัวเองคือถ้าเรามีสิ่งนั้นอยู่มากพอสิ่งอื่นๆมันจะตามมาเองหนูยังอาจจะตอบไม่ได้แบบเจาะจงว่ามันคืออะไรแต่ตอนนี้หนูยังอยู่ในขั้นตอนที่เรียนรู้กับตัวเองอยู่โอเคเรามีคนรอบข้างที่โอบกอดหัวใจของเราแล้ว แต่เราโอบกอดหัวใจของตัวเองแบบไหนคือแบบของนิชามันกำลังอยู่ในขั้นตอนนั้นอยู่อีกสัก2 ปีมาคุยกันไม่หนูอาจจะได้คำตอบแล้วก็ได้ค่ะ